สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดหัวใจหรือว่าคนที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ครับ ก็เป็นคลิปแรก ที่ผม ตั้งใจทำคลิปในปี 2569 ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนทุกท่านครับผม วันนี้ก็มา ตกกุ้ง ที่บ่อน้องกัปตันครับ พอดีบ่อเพิ่งเปิดวันแรกก็ เซียนอยู่หลายวัน ก็เดี๋ยววันนี้ไปติดตามชมดูครับว่าจะเป็นยังไง เพิ่งมาถึงบ่อ เดี๋ยวขอเวลาไป เตรียมของเตรียมอะไรก่อน เดี๋ยวพอ เริ่มเกมแล้วเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมกันครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง ติดตามกันเลย นี่เราก็จะ มาเทสหัวเชื้อ ตัวนี้เป็นของ
เดี๋ยวโทรหา
นากามุระ เป็นทั้งผงแล้วก็น้ำครับของ น้าหยอง ก็คือหัวเชื้อตัวดังอยู่ที่บึงจระเข้จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ก็เดี๋ยว นะครับก็เดี๋ยวติดตามชมดูครับว่าจะเป็นยังไง ตัวนี้ทีเด็ดบึงจระเข้ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวติดตามชมครับ ก็มาตกกุ้งก็ถือโอกาส เทสคันใหม่ครับ ตัวนี้เป็นคันโนวี แบ็คแพนเทิล ขนาด 1.6 ครับ เป็นคันเวท L ก็เดี๋ยวติดตามชมเลยครับว่าโดนกุ้งแล้วจะเป็นยังไง ติดตามชมได้เลยครับ
ตอนแรกผมก็คิดว่ามันไปบ่อตรงพัทยากลางอ่ะไอ้บ่ออะไรนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออที่เนี่ยไม่ใช่แล้ว
ข้าวข้าวสอง
ไม่ใช่สุกข้าวไอ้มันจะมีบ่อชื่อยาวๆอยู่ชื่อนึงอ่ะตอนนั้นอ่ะแล้วมันปิดไปอ่ะพี่บาสจะทำอ่ะ ชื่อบาสอ่ะเจ้าของอ่ะคุณจีนเหมือนกันนะ
อ๋อ
แล้วก็ปิดไป
ชื่อยาว
หลังคาเตี้ยๆเอียงข้าง
อืมอืมอืม
เอียงแต่บ่อนี้ทำใหม่เลย
ตัวแรกมาแล้วครับ ยังไม่ทำอะไรเลย
วัดคำฟ้อง
โอ้โห
มึงรักษาผลประโยชน์ให้ก่อนมึงอะไร
ไป ช่างได้ใช่ไหมครับหรือไม่ได้
ยัง
อ๋อ
ต้องสี่ครั้ง
โอเค
โอ้คันทำไมโค้งโหดขนาดนั้น
คัน
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วไปแล้ว ตัวที่3ครับ นี่ครับ กุ้งตัวที่3ครับผม ดีทางบ่อยังไม่ได้เปิดตาชั่งนะว่าเขาตามกติกาของทางบ่อก็คือ ต้องมีสมาชิกทั้งหมด4คันถึงจะเปิดให้ชั่งแล้วก็รับรางวัลนะครับ ตอนนี้ก็เลยยังไม่มี แต่ชั่งให้เราชั่งน้ำหนักกุ้งจับไปแล้วครับกุ้งจับอีกแล้วกุ้งจับอีกแล้ว ไปแล้ว ติดใบไม้ เย่ ตัวที่4ครับผม ก็ ผ่านไป ตอนนี้ก็ผ่านไปแค่15นาทีครับกับเวลาบัตรที่เราเริ่มตอนนี้ก็ได้ตัวที่4ไปแล้ว นี่ครับ
พี่สวงไม่ไปลาวเหรอ
ไปที่หน้าครับ
ปิดเทอมใช่ไหม
จากเรื่องเล่นจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ย
กุ้งจับแล้วกุ้งจับ
พูดกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย
จบใจ
ชนน่าจะชนเฉยๆยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ
จริงเหรอพี่อุ้มหนูพูดเล่นนะเนี่ย
ยังอยู่ครับ
หนักช่างของวัน
อากาศก็หนาวอะไรตอนนี้เขาหนาวกันปีใหม่
ร้อยกว่าตัวเนี้ย
4-5 ตัวแล้ว
กุ้งตัวสวยอยู่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กะว่าจะเอาตรงนั้นนะที่สวนแย่งก่อน
จริงเหรอ
เอ้ย
ตัวบอกหรือพี่ถอยให้
มาลูกมามามา
เออถอยให้ก็ได้ ถอยมา20 เซนนะ
เอาพี่ไม่ไปไหน
ที่หมู
ตัวที่5ครับ
ขี้เกียจค้าขายแก
นี่ ตัวที่5
อย่าเลยยาว พี่สวงไม่ไปลาวเหรอ
ไปที่หน้าครับ
ปิดเทอมใช่ไหม
จากเรื่องเล่นจะกลายเป็นเรื่องจริงแล้วเนี่ย
กุ้งจับแล้วกุ้งจับ
พูดกันทุกวี่ทุกวันเนี่ย
จบใจ
ชนน่าจะชนเฉยๆยังอยู่ครับยังอยู่ ยังอยู่ครับ
จริงเหรอพี่อุ้มหนูพูดเล่นนะเนี่ย
ยังอยู่ครับ
หนักช่างของวัน
กะว่าหนาวอะไรตอนนี้เขาหนาวกันปีใหม่
เฮ้ย 100 กว่าตัวเนี้ย
ติด5 ตัวแล้ว
กุ้งตัวสวยอยู่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
กะว่าจะเอาตรงนั้นนะที่สวนแย่งก่อน
จริงเหรอ
เอ้ย
ตัวบอกหรือพี่ถอยให้ก็ได้
มาลูกมา
เออถอยให้ก็ได้ ถอยมา20 เซนนะ
เอาละเอาอันนี้แหละ
เอาพี่ไม่ไปไหน
พี่หมู
ตัวที่ห้าครับนี่
เก็บค่าขายแก
ตัวที่ห้า
ยาวอยู่ยาว
เออ
สวัสดีครับสวัสดี6คนดูครับผมมาตกกุ้งกันครับ มีกุ้งมีกุ้งมีกุ้งสนใจทุนครับมีกุ้งสนใจเหยื่อนะโอเค จมแล้วครับ
ไปพันนู่นแล้วมั้ง
ลองดูโอเค อยู่ครับ โอเค ครับ
ตั้งไปนานจัง
รอหมาล่าไง หมาล่าคิวมันเยอะ เล็กเกิดทันด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเอา
เกิดไม่ทันพี่แต่ว่า
ขอเอากุ้งไปชั่งก่อน
ตอนผมหัดเล่นกีตาร์แรกๆ
เดี๋ยวไปชั่ง
จาก
เอา
อ๋อ
ทุกทีมันปูพงศิษฐ์คัมภีร์
รางวัลก่อน
อัศนีวสันต์อิทธิคางกูล
อ่า เสือธนพล
ใช่เสือนะครับ
เสกโลโซ
เสกโลโซใช่
อ่า
คาราบาว
ใช่ครับ
หินเหล็กไฟอะไรแบบเนี้ยเหรอก็ว่าอยู่
ใช่ครับเพลงแรกผมเนี่ยไอ้เก็บตะวันอิทธิคางกูล
โอ้ 90ครับ
สี่คอร์ดท่อนแรก
ได้ขนมโอเคแล้วก็จะได้ขนมตรงนี้นะ
17 ปีครับเพลงนี้
นี่ เราเอานี้ไปเคี้ยว โอเค90แต้มครับรวมกันให้ได้8ได้9ครับโอเค
อะไรสลับ
สลัดโล
มีกุ้งครับมีกุ้งมีกุ้ง
ไอ้ไปสองบอกว่าเรียกไปงั้นน่ะ ได้อีกแล้วว่า เนี่ยไปดู
ตัวนี้ครับตัวที่7ครับผม
ได้หกเจ็ดตัว
เออเอากี่ตัวว่าได้กี่ตัว เอาไปได้กี่ตัวดีกว่า
ครับโทษนะครับ โทษนะครับ เฮ้ยได้ตอง9ครับโอ้
ของแปลกของกลางได้สองอย่าง
ได้2อย่างใช่ไหมโอเคตอนนี้เราได้2อันนะครับได้น้ำแล้วก็ขนมเดี๋ยวเอาตัวนี้ เอาตัวนี้ดีกว่า แล้วก็เอาโปเต้ โอเค ติดตามชมตัวต่อไปครับ
ให้ว่ายน้ำเล่นก่อน
มีกุ้งนะมีกุ้งมีกุ้ง มีกุ้ง
อะไรคะ
มีกุ้งจับมีกุ้งจับมีกุ้งจับ
แล้วยกสักนิดนึง
กุ้งชนนะ
อเล็ก
ข้ามไปหาพี่สวงครับวนวน ล้างมาต่อ
เราไม่ได้รีดอย่างเงี้ย เราก็จะซักเองอ่ะที่รีดก็เอาไปจ้างเขาซักใช่ไหม
มีกุ้งสนใจจริงด้วย โอเค สนใจแล้ว
นั่นแหละก็ใช้คันของปลาพี่ตั้มเนี่ยแหละ
ป่าทาง
ถ้าฝนตกนะถ้าฝนตกอ่ะเราต้องเก็บเข้ามาข้างในก็ใช้
แล้วไกด์มันไม่เบี้ยว
เราไม่ได้
ครับก็ วันนี้ เราตกกุ้งเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ใช้เวลาตกในเวลาตก ใช้เวลาในการตก3ชั่วโมงครับก็ได้อยู่ น่าจะ9ตัวถ้าผมนับไม่ผิดนะน่าจะ9ตัว วันนี้ชั่วโมงแรกถือว่ากุ้งจับดีครับชั่วโมงแรกผมได้ไป6ตัวชั่วโมงที่2ได้ไป1ตัว ก็ ภายในชั่วโมงที่2มันก็มีแบบกุ้งเดินชนเดินเกี่ยวเดินนู่นนี่นั่นก็คือหลายหลายอย่างอยู่แต่เราสับไม่ติดถึงสับติดก็หลุดอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็แก้ตัวได้ชั่วโมงที่3ได้มาอีก2ตัวก็น่าจะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ9ตัววันนี้ก็น้ำหนักก็อยู่ที่9ขีด 0.94 ก็ไม่เป็นไร คลิปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่น่าจะด้วยอากาศเย็นด้วยครับ ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับผมขอบคุณสำหรับ การรับชมครับ